สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับลูกค้านะครับ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามากดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับผม นะวันนี้ก็มี นะวันนี้มีเหรียญนะครับทั้งสี่เหรียญนะครับสี่ เหรียญ <coughs> สี่รุ่นนะครับผมนะของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ มา ให้รับชมนะครับผมนะแต่ว่าใครสนใจก็ทักสอบถามได้นะครับในราคา คุ้มๆเลยนะอันนี้ผมเป็นจัดโปรนะจัดโปร ต้นเดือนนะครับปีใหม่นะครับ2566นะครับ จัดโปร2566นะครับวันนี้วันที่6นะครับมกรานะครับผม นะครับมีเหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะ4เหรียญมา ให้รับชมนะมาแบ่งปันนะครับใครที่สนใจนะครับก็แบ่งเป็นชุดนะครับผม นะครับแบ่งเป็นชุดเลยนะเอาแบบคุ้มๆเลยนะ4เหรียญนะครับ นี่นะครับมาดูกันนะครับ อันนี้ก็เป็น หลวงพ่อพัฒน์นะครึ่งองค์นะลงยาลายธงชาติเลยนะครับผม นะครับหายากนะลงยาสวยๆแบบนี้นะ ด้านหลังนี่ลงยาแดงด้วยนะเป็นไก่นะลงยาแดงนะ ครับใครที่ชอบเล่นไก่ชนนะก็ว่าเอาไป ใส่กรอบนะขึ้นคอได้นะเวลา เอาไก่ออกชนนะครับผมนะ อันนี้ก็เป็นไก่ชนเลยนะเป็นไก่ชนเลยนะอันนี้รุ่นอรหันต์นะ ครับ รุ่นอรหันต์นะอันนี้นะ นี่ครับไก่สวยๆแล้วนะครับไก่ชนนะองค์ใหญ่ๆเลยนะอันนี้ไม่ส่องก็เห็นอยู่นะครับชัดเจนอยู่นะ ครับ นี่ฮะลงยานะลงยาแดงสวยนะด้านหลังนะด้านหน้าก็ลงยาลายธงชาตินะ เลขโค้ดแค่สามหลักนะ ครับผม91นะครับ991นะ ครับ น่าจะ91นะครับ914นะ915ประมาณนี้นะ นะครับ914นะครับผมนะ ก็ลงยาแดงนะครับสวยๆนะลงยาลายธงชาตินะเหรียญนี้นะรุ่นอรหันต์นะ1องค์นะครับ แล้วก็รุ่นอันนี้นะครับเป็น ครึ่งองค์เหมือนกันนะลงยานี่วัดสร้างเลยนะครับลงยาเขียวนะครับเขียวเหนียวซับนะใครที่ชอบลงยาเขียวนะครับ องค์นี้พลาดไม่ได้เลยนะลงยาสวยๆเลยนะรุ่นนี้นะ นี่ครับผม นะพิมพ์ว่าเจ้าสัวนะผมนะเจ้าสัวนะรุ่นนี้ พิมพ์ว่าเจ้าสัวนะครับนะ อายุวัฒนมงคลนะครับผม นะครับ8รอบนะฮะ เลขโค้ด3362นะฮะ อายุวัฒนมงคล8รอบนะเหรียญนี้นะครับ เนี่ยด้านหลังก็ยันนะครับผมไก่นะลงยันนะสวยนะ ด้านหน้าก็ลงยา <coughs> เขียวนะสวยนะลงยาเขียวนะ พื้นเขียวนะ สีเขียวเหนียวซับนะครับผม นะแล้วก็เหรียญพญาครุฑนะครับเนี่ยจัดไปเลยนะเหรียญพญาครุฑนี่หายากนะตอนนี้นะ อันนี้เหรียญพญาครุฑรุ่นนี้หายากเลยนะแล้วก็เหรียญสวยนะ ลงยาแบบว่า <coughs> สีทองเลยนะ สีทองอลามเลยนะผมนะทั้งองค์นะทั้งเหรียญนะ ครับลงยาพื้นนะครับแล้วก็ ด้านเหรียญนะครับพญาครุฑนะครับ นะอย่างสวยเลยนะเหรียญนี้นะครับ เนี่ยทั้งองค์นะทั้งองค์เลยนะครับ นะลงยาสวยนะ ครับองค์นี้ก็หายากเลยนะครับรุ่นนี้นะ หลวงพ่อพัดเหมือนกันนะครับ นะครับมหาอำนาจนะครับผมคู่บารมีนะครับ100 ปี นะครับมหาบารมีนะเนี่ย <coughs> นะครับ มหาอำนาจคู่บารมี100 ปีนะ มหาบารมีอีกทีนะ <coughs> แล้วก็รุ่น มหาอำนาจคู่บารมี100 ปีนะครับผมนะ ครับเหรียญด้านหลังนี่ก็เป็น ท้าวเวสสุวรรณนะ ด้านล่างเป็น พระราหูนะครับนี่ก็คือจัดเต็มเลยนะ ครับเหรียญนี้นี่จัดเต็มแล้วรุ่นนี้นะ หายากแล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้สร้างเยอะนะสร้างน้อยนะเหรียญ นะครับ นะมหาอำนาจนะผมรุ่นนี้นะ เนี่ยด้านหลังก็ แบบนี้นะครับนะสวยนะ ครับ อันนี้เป็นเหรียญพญาครุฑนะ แล้วก็รุ่นนี้คือราชันหมื่นล้านนะครับนะราชันหมื่นล้านนี่ลงยาสวยนะ ลงยาด้านบนกระหนกเนี่ยเป็นสีม่วงนะด้านข้างก็เป็น <coughs> ซุ้มนะครับซุ้มสีม่วงนะกระหนกสี น้ำเงินนะครับ นะครับแล้วก็ลงยาจีวรนะอันนี้เป็น <coughs> รุ่นนี้คือ เป็นแบบพิมพ์พุทธซ้อนนะหลวงพ่อพัดหลังหลวงพ่อเดิมนะอันนี้พระแบบนี้หายากนะ ครับหลวงพ่อพัดแล้วก็หลวงพ่อเดิมนะครับผมหายากนะสองเกจิอาจารย์นะลูกศิษย์นะครับผมนะหลวงพ่อพัดนะลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมนะ ด้านหน้าก็มีองค์พญาครุฑนะ พิมพ์แบบนี้หายากนะสวยนะ นี่ครับลงยาอย่างสวยเลยนะผมนะ แล้วก็ ด้านหลังนี่เป็นท้าวพญาครุฑนะเต็มองค์นะพญาครุฑเต็มองค์เลยนะ เนี่ยรุ่นราชันหมื่นล้านนะครับ รุ่นเป็นมงคลนะชื่อนะครับชื่อดีชื่อสวยมากนะ ครับราชันหมื่นล้านนะครับ องค์พญาครุฑนี่สวยเลยนะครับครุฑนะแล้วก็มีพญานาคนะครับผม นะเลขโค้ด778นะครับเลขโค้ด778นะครับ นะเป็นพญาครุฑนะเต็มองค์นะครับ นะครับอย่างสวยนะครับผมนะ นี่นะครับ นะสี่เหรียญนะครับจัดโปรไปเลยนะครับผมนะ ครับ สี่เหรียญจัดโปรไปเลยนะ สวยๆแบบนี้นะครับผมนะเอาไปในราคา390 บาทนะครับนะผมเอาราคา390 บาทนะได้4เหรียญเลยนะครับผม4รุ่นนะครับ4เหรียญ4รุ่นเลยนะในราคา390 บาทนะ ก็เป็น <coughs> รุ่นหลวงพ่อพัดทั้งหมดนะครับ นะใครที่ เข้ามารับชมนะครับผมนะก็อย่า นะครับอย่าเลี่ยนผ่านนะครับผมนะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่ออัปเดตคลิปใหม่ๆนะแล้วก็ได้ติดตามนะครับคลิปใหม่ๆนะของผมนะ4เหรียญนี่จัดโปรไปเลยนะครับต้นปีนะใครที่เข้ามาดูก่อนนะครับผมนะได้สิทธิ์ก่อนนะครับ ใครไวใครได้นะฮะนะ4เหรียญในราคา390 บาทนะ ครับผม